เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้นี่จะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้เป็นอย่างไรดีมากน้อยขนาดไหนนะช่วงนี้นี่ผมมาเล่นแล้วเนี่ยมันก็มีแพ้บ้างจนทำให้ rank ก็ตกลงมาแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rank เลย ผมเล่นเพื่อความสนุกสนานครับผม มา เจอคู่แข่งช้ามาก พอพูดปุ๊บเจอทันทีเลยต้องอย่างนี้สิครับยอดเยี่ยมมาก Hearthstone โอเค ไหนดูซิ เป็นยังไงมีรัคคานิชูกับ Shadow Walk เกมนี้มีทั้ง Murloc และก็ Beast น่าสนใจนะกับ Shadow Walk เนี่ย Shadow Walk มันสามารถที่จะเรียกตัวลูกออกมาได้ ซึ่งยิ่งเราเล่น Battle Cry ไปเยอะเท่าไหร่มันจะใช้ซ้ำให้เรา ผมเอาตรงๆไหม ผมยังไม่เคยใช้มันได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยเจ้าเนี่ย เล่นทีไรมักจะแพ้ ต้องมีโทเค็นประมาณหนึ่งด้วย ซึ่งโทเค็นที่ดีอ่ะผมว่ามันอยู่ใน tier หนึ่งเนี่ยแหละ นั่นตัวอะไร มันก็คือ
What's your strategy this time, partner?
เจ้า ฮ่า อันนี้ไหม จะไปเล่นไปด้วยเลย ผมมีเหตุผลที่เล่น เพราะผมสามารถที่จะผมว่าผมจะยังไม่ขึ้นดาวไปเยอะผมจะอยู่ดาวเท่านี้ก่อน ผมจะอยู่ดาวเท่านี้ก่อนนั่นแหละ
Don't tell the others. I'm rooting for you.
สิ่งสำคัญของผมอ่ะคือแค่ พยายามหาโทเค็นแบบ Murloc ตัวเนี้ย พยายามหาให้ได้
The battle is really raging out there.
บ้าเรา ไม่เจอ <laughs> บ้าเลยแบบบ้าเราไม่เจอ ฮ่า refresh อ่ะ refresh ก็ refresh ได้ละได้ละ
Go ahead and hire one of these recruits.
ได้ละได้ละโอเคโอเค อย่างนี้สิค่อยได้หน่อย แล้วผมก็ใช้ Battle Cry ที่ทำให้การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การอัพดาวเนี่ยมันต่ำมากเลยเห็นไหมใจมันเสียแค่2เอง ถ้าจะขายผมว่าขายตัวแม่น่าจะดีกว่า
Keep up the momentum, friend.
ไม่อยากขายตัวลูกเลย เขาตีเราเจ้านี่เก่งขึ้น โอเคถ้าอย่างนี้เสมอเยี่ยม
Any defeat that doesn't destroy you makes you strong.
ฟึบโยนลงไปครับ
That one might make all the difference.
ผมขายเจ้านี่ดีไหมแล้วก็ หยิบมาอีกตัวหนึ่ง เป็นโทเค็นเหมือนกันโหจริงๆเราน่าจะหยิบเจ้านี่ก่อนเพราะนี่มัน2-1ไง <laughs> พลาดเรียกว่าพลาดผมต้องเก็บตัวลูกเอาไว้ ถือว่าพลาดแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายนะ โอเคตาหน้าผมจะทำในสิ่งที่ผมไม่ค่อยทำเท่าไหร่นั่นคือการอัพดาว2ตาติดตูมตามไปเลย แต่ถ้ามีกันเหลือก็ ขายตัวนี้แล้วก็กด Hero Power ทีนี้ Hero Power ของเรามันก็จะมีความสามารถของเจ้านี่2อันใช่ไหมถ้าเรารวมทองได้แล้วก็โยนลงไปจะดีมากเหมือนกันเพราะว่ามันจะลด2ไง เท่ากับว่า Hero Power ของเราเนี่ยจะลดการอัพดาว4เลย บวกกับมีโทเค็นออกมาอย่างละตัวถ้าเราได้อีกอย่างละตัวเนี่ยเราสามารถรวมทองได้ง่ายมาก
I think you can win this thing.
ผมว่าผมแพ้ครับ โอเคตีตัวนี้ไว้ก่อนถือว่าดีนะ เพราะว่ามันจะต้องมาตีเราด้วย โอเคเราโดนประมาณนี้แหละ ยอมรับ6 damage มา โอ้ย หน่อยแน่ ฝากไว้ก่อนเถอะ
Rough battle. Pick yourself back up and turn it around.
ขายแล้วก็อัพดาวไหม เพราะตอนนี้ทุกคนน่าจะ3ดาวเอ้ย2ดาวกันอยู่เหรอ แปลกแฮะ เราอะแปลกกว่าครับกับ play ที่เล่นอยู่เนี่ย หรือว่าเราอัปเกรดบอร์ดให้มันเจ๋งขึ้นก่อนไม่งั้นเราไม่น่าไหว แต่การอัพดาวเราจะช้ามากเลยนะ หรือว่าเราแบบบ้าบ้า boost ไปเลยบ้าบ้า boost ไป3ดาว อย่าไปกลัวครับ เปอร์เซ็นต์แพ้เรามันสูงอยู่แล้ว อย่าไปกลัวครับ ดูว่าการไม่กลัวเนี้ยจะทำให้เรา ได้รับชัยชนะหรือไม่นะหรือว่าจะโดนกดยับยับ ร่วงผมโพล่งที่โหลแน่นอน เอ๊ะเจ้านี่เสียดายนะเขาได้เล่นโบจินทั้งทีแต่ว่าเกมนี้ไม่มีมังกรไม่มี demon เขาทำ combo แบบสุดยอดไม่ได้
You can turn this around.
แต่เขาสามารถใช้แบบแลกเปลี่ยน stat ในช่วงต้นเกมได้ ตัวนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะ ผมทำหน้าที่ได้แค่ลดดาวแล้วแหละ ลดไม่ได้ ตัวนี้4รวมเป็น7รวมนี่เป็น10เอา9เองเหรอเอ้า4 5อ๋อนี่5โอเคตัวนี้มันแค่1
The battle is really raging out there.
โอเค อย่าง นี้ มีความน่าเล่นมากขึ้นละ ผมกด Hero Power ขึ้นมาได้แล้วนะเนี่ย กดมา แล้วก็ ขายเจ้านี่แล้วหยิบอันนี้หรือว่าหยิบไอ้ทอนมาไหมอ่ะ เจ้านี่เป็นอะไรไม่ใช่อะไรเลย เอามาทอนให้กับเจ้านี่ก็จะมี stat เพิ่มขึ้นหน่อยนึง เหมือนบวกขึ้นมาในบอร์ดรวมกันก็เยอะอยู่นะแต่ถ้าหยิบเจ้านี่มันก็ buff แล้วก็มี stat เพิ่มขึ้นมาจากตัวมัน โบจินเล่น pirate มีแต่คนเล่น pirate ฮะ แต่เจ้านี่เป็น Battle Cry มันก็ยังแบบเติมความเป็น Battle Cry ได้นิดนึง ส่วนตัวไม่ได้ติดอะไรมาก ตอนนี้ Battle Cry แมวเนี่ยเป็นอะไรที่เกะกะผมมากเลย ผมพลาดเองแหละ เอาอันนี้ดีกว่า
I the dogs out.
อย่างน้อยมันก็ทำให้บอร์ดแข็งแกร่งขึ้นหน่อยอะเนาะหน่อย หน่อยคือหน่อยจริงๆอะ ผมรวมทองเจ้านี้ไม่ได้จริงๆหรอผมว่าจะกะจะแบบว่าใช้รวมทองก่อนนะ แล้วค่อยโยนเจ้านี้ลงไป
You can still make a comeback.
ตีเข้าไป เยี่ยม โอเค เราลด3ดาวอันนั้นได้ผม happy ละ อันนี้มันแค่1 1 1ไงผมไม่สนใจเท่าไหร่ แต่ sum up เรื่อยๆผมก็เจ็บนะ แต่รอกัน ถ้ารวมทองได้ผมอาจจะได้แบรนด์นะ แต่ ก็ไม่เจอนะ
Rough battle?
เสียดายแย่เลย
Pick yourself back up and turn it around.
หรือว่าเราทำมันตานี้ไปเลยแบบไม่ต้องสนใจอะไรอาจจะรวมได้แบรนด์ มันรวมทองได้อะมันรวมทองได้แล้วเรารวมได้2ครั้งด้วยหรือว่าเราจะเก็บไว้ตาหน้าค่อยรวมไปหาดาวแบบ5 6ดาวมา ผมยอมเจ็บแล้วหา6ดาวดีกว่า ยอมเจ็บหา6ดาวครับ โอเค ผมว่าจะขายขายขาย แล้วก็โยนลงไปมันก็จะรวมทองเมอร์ล็อกอันนี้แล้วก็มีแมวมาให้ตัวหนึ่ง ใช่เฮ้ยจริงๆอ่ะเราเล่นมันก่อนแล้วเราค่อยอัพดาวยังได้เลย ไม่แต่เราควรอัพไปก่อนเลยแล้วเราก็ขายขายขายแล้วเราก็โยนมันก็จะนั่นแล้วก็โยนอีกทีหนึ่งเราก็จะได้รวมทอง มันจะมีมอลล็อกออกมา อันเนี้ยอย่างละ2ตัวตัวละ2ตัวเพราะฉะนั้นมันจะออกมา4ตัวมันผมจะได้รวมทอง3ครั้ง ก็คือตัวนี้1ตัวนี้1ตัวนี้1ประมาณนั้น หาตัว6ดาว3ตัวติด น่าจะช่วยอะไรผมได้บ้างนะ แล้วก็ลดการอัพดาวลงไปด้วยตอนนี้ผมโดนหนักแต่ว่าไม่มีทางตายเพราะว่า HP ผมยังไม่ถึง15ยังมี damage cap อยู่
Have a good battle, friend.
โอเค ยอมรับความพ่ายแพ้ เขาตีดีด้วยเราลดดาวมันหน่อยสิ เฮ้อ เฮ้อ ลดดาวได้หนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้เรายอมรับ damage ที่เราจะโดนอยู่แล้ว cap 15พอดีเป๊ะโอเคตานี้แหละ ได้คือได้ไม่ได้คือเจ๊งมีแค่นี้
Welcome back.
โอ้ได้รวมทอง แฮะ
How's it going out there?
โอ้มาทำให้เขว บะจริง มันรวมกัน อันนี้หา5ดาว
I'll clean you up.
โอ้โห ไม่รู้อะ อัพดาว ขายขายโยนลงไป ตอนแรกผมกะหาแบรนด์นะ ขายไปไหม ขายได้ ผมกลัวพื้นที่บอร์ดมันผิดพลาด นี่ แหละ
Exactly what you were looking for.
3ตัวที่ว่า โอเค โอ้โห ผมมีแค่2เผ่าเองอะ Gentle Djinni ดีกว่า Gentle Djinni ดีกว่า ทำเมอร์ล็อกเป็นทองเหรอ หรือว่า Omega Buster Omega Buster ผมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ผมหาโอกาสให้กับชีวิตตัวเองอีกทีหนึ่ง
Pushing your luck, little Finn.
อือหือ โอ้โห ออกมา ไม่มีทางเลือกแล้วทุก
By fate or fortune.
คน ไม่ทัน
Don't tell the others.
ซื้อไม่ทัน แต่วาง2ตัวนี้ทันผมก็โอเค ขอตีก่อน เพราะเราบัฟ ไม่นะมันตีก่อน เซ็งเลย เราบัฟทุกตัวไง แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือดีเจนนี่ใช้คู่กับแบรนด์ มันจะออกมา2ตัวครับ เย่ refresh ฟรี โอเค เมื่อกี้จริงๆอ่ะเราอัพดาวได้เนี่ย เนาะ เงินมันพออ่ะ ตอนนี้ใช้แค่1ในการอัพดาวเอง ถูก
Nice work out there.
อัพไปเลย
Keep up the pressure.
refresh เดี๋ยวผมขาย เมื่อล็อกทิ้งไป เพราะว่าจะโยนเจ้านี่ เราจะได้ refresh ฟรี ได้รวมทองด้วยแฮะ เอามาเลย
Exactly what you were looking for.
Little Rack อย่างนี้น่ารักหน่อย Yes ได้เจ้านี้ด้วย
That's quite the army you're building, friend.
ขายบารอนเนาะ ไว้ก่อนก็ได้ แต่เจ้านี้ขายดีกว่า ไพเรตตัวนี้ผมก็ไม่อยากเก็บนะ โอเค จริงๆควรโยนเจ้านี่ลงไปก่อน หรือว่าเราไม่เก็บเจ้าบารอนแล้วดี ผมไม่เอาบารอนแล้วดีกว่า ขอโทษด้วยที่เราให้บัฟมันไปครั้งหนึ่งไง เฟฟี่ ตอนนี้เราเล่น Murloc เฮ้ยมันเราเล่น Elemental เยอะประมาณหนึ่งนะ มีแต่ตัวดีๆครับ กลายเป็น team Elemental เฉยเลย น่ารักมาก
Have a good battle, friend.
ฟุบฟุบ บัฟมาเต็มที่กลายเป็น24ตัวหน้าสุดในโดนแน่ เสียใจด้วย นี่สิ Elemental ที่แท้จริง นี่นะพ่นมันซะ แน่เกิดไม่มีวันหมดเลยฮะเจ้านี่ โอ้โหเกิดใหม่กันกระจุยกระจายเลยนะเนี่ย มันเมื่อไหร่มันจะหมดครับเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยเหมือนมันสามารถสปอนขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆไม่มีวันจบเลยเนี่ย แต่มันจบแล้วเพื่อน โอเคเจ้านี่เตรียมรวมทองเอาไว้
Nice work out there. Keep up the pressure.
โอ้ เจ้านี่ขายไปผมดูก่อนว่าได้อะไร Yes ได้รวมทองครับ เอ๊ะแต่เราต้องเติมบอร์ดก่อน ไม่น่ามาบัฟให้กับเจ้านี่เลยนะ หรือว่าเราควรเล่นเจ้านี่ก่อนไม่ผมเล่นอันนี้ก่อนดีกว่า เล่นเจ้านี่ก่อน ดาวมันเยอะ ด้วย
That'll do some damage.
อย่าเลิกมาบัฟให้กับเจ้านี่ได้ละ พอได้ละ ได้ Little Rack อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไปตามแผนขายเจ้านี่ไป พอเราต้องการ space ที่จะเล่น Little Rack เราเล่นเจ้านี่ไปเพื่อขาย โยนลงไป รวมทองครับ จริงอยู่ว่า space on board น้อยลงอ่ะแต่มันก็โอ้โหยิ่งน้อยลงเข้าไปใหญ่เลย mech เหรอผมเล่นผมรวมก็ได้อะช่างมัน ยอมบอร์ดน้อยๆไปเลย
This is no place for mortals!
แซปสไลวิก ออกมาตัดบีทสักนิดนึงแล้วกันเผื่อมัน มีมัน team mech มันน่าจะมีบารอนไหม
I'll save these ones for later.
นะอาจจะนะ
Have a good battle, friend.
ไม่มี ลองตีได้แค่เจ้านี่เอง ไม่เป็นไรเจ้านี่มันก็อึดพอการอยู่อะ โอเคหรือตัวแรกเราค่อนข้างอึด ค่อนข้างอึดมากและเจ้านี่ก็ค่อนข้างตีแรงมาก แล้วเจ้าเนี่ยโอ้โหเสียดายที่มันไปตีตัวที่ติด Divine Shield ถ้าไม่ใช่ มันจะโจมตีแล้วพ่นใส่ซ้ายขวาครับมันค่อนข้างดีไง โอเคผมว่าเจ้านี่มันพังอยู่แล้วแหละเราก็จะได้รับมาสัก2ตัวได้อะไรได้เจ้านี้ดีนะ แล้วก็นี่ดีมากเลย Tempest นี่ทำให้ผมหา Elemental เพิ่มได้และอีกอย่างหนึ่งดาวเขาสูงมาก
Your minions really pulled their weight.
แล้วข้อน่า รักอีกหนึ่งข้อของทีมนี้ก็คือ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเล่น Elemental ก็ได้เอ้ยไม่ผมต้องซื้อก่อน ผมไม่จำเป็นต้องเล่นกับ Elemental ก็ได้ครับ เพราะมัน buff ให้กับคนอื่นได้แล้วเจ้านี้ก็แอบโอเคด้วย buff ไป buff ไปแค่นิดนึงผมก็เอา buff 2ครั้งอะแล้วเราเจอศพด้วย
That's what I would have picked.
Refresh ฟรี refresh ฟรีแล้วได้ buff อีก
Better hide and regroup, buddy.
โห เยี่ยมเลยเจ้านี่ยิ่งเล่น Elemental เยอะเท่าไหร่คุณก็รู้อยู่แล้ว มันจะ buff ให้กับตัวหน้าเยอะเท่านั้นโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าเขาเป็น Elemental หรือเปล่า อันนี้เหรอก็ดีนะคู่กับแบรนด์ยิ่งดีใหญ่เลย Sap Sliwick ถ้าให้ Sap Sliwick โหดมันมีใครเล่นมีแต่คนเล่น Elemental ทั้งนั้นเลย Beast ผมไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า เอาไปว่าผม buff ไปก่อนแล้วตาหน้าค่อย buff โยนลงไปอีกทีหนึ่ง buff ให้กับ Sap Sliwick เหรอ ว่า buff ให้กับไซโคลนน่าจะดีกว่ามั้ง ไซโคลนดีกว่า ฟีดไปด้วย อยากได้จ้ะนี่
Don't tell the others,
ไซโคลน
I'm rooting for you.
ไซโคลนอันนี้เจ๋งเลยอ่ะเจ๋งเลยอ่ะ ทีนี้ก็คือทำให้เจ้านี่ตายให้ได้ ดีนะมันเป็นทอนแค่ตัวเดียวของผมแค่หนึ่งตัว บ้ามันไม่ตาย โอ้ยพอเจ้านี่ตี2ทีอ่ะถ้าผมไม่เล่น Sap Sliwick นี่เจ้านี่ตายไปแล้วเราก็จะได้ Elemental ไง
You're good at this.
โอเค บารอนผมไม่เอาแล้วกันนะ เยี่ยมได้เทมเพสผมอยากเล่นบารอนแล้วเนี่ย เราเจอ mix ที่เราไม่รู้ว่าคืออะไร อะแซปหายไปไม่นี่มันไม่ใช่โอเคซื้อมาก่อน แซปหายไปได้ละ เราเล่นบารอนดีกว่า
You're down a minion and up a gold.
เพราะว่าการ buff ก็เกิด2เท่าการหาก็เกิด2เท่า โอ้โหการ buff เกิด2เท่าเพิ่งพูดอยู่ เอาตัวที่ไม่มี buff ลงไป เล่น buff ให้กับถ้าเราเน้นไปที่ไซโคลนตัวเดียวมันจะโอเคหรือเปล่า นี่คือคำถาม เจ้านี่คงไม่ได้รวมทองตัวที่2แล้วแหละคงจะเน้นเป็นไซโคลนซะมากกว่า ผมอยากรวม Little Rack ให้ได้มากๆเลยอะ ผมอยากรวม Little Rack ครับ ประมาณนี้ บอร์ดก็น่ารักขึ้น เอาเจ้านี่มาป้องกันเผื่อเขามีตีกระจายเราก็จะมีตัวนี้คอย defense ไว้ให้อยู่ เราโหดที่ตัวนี้ถ้ารวมทองได้มันตีได้4ครั้งอ่ะมันจะแรงตรงนั้นนั่นแหละมันจะจาก Windfury จะกลายเป็น Mega Windfury ครับ Windfury คือตีได้2ครั้งต่อตาแต่ถ้าเป็น Mega มันตีได้4ครั้งต่อตา ถึงตามันตี4ตัวเลยและ stat เยอะขนาดเนี้ย
Keep up the momentum, friend.
มันตีคุ้มค่าแน่ๆ เขาไม่มีพิษครับอันนี้คือข้อเสียของทีมเขาแน่ๆ ปราบครับของเขาเป็นทีม Light Flank นะ เขาเป็น Light Flank เราได้ตัวดีมาด้วยเทมเพสได้มาอีกแล้ว อุ้ยตอนนี้เขาเจ็บนะเนี่ยเขาเจ็บหนักมากเลยนะเขาตีไม่ดีอ่ะ แล้วดูจากทรงแล้วเขาตีไม่ดีจริงๆครับ damage ผมแรงทั้งนั้นเลยคัดมาแล้วมันออกมาเป็นตัวแบบ5ดาวเงี้ย6 6 5 5 6ตัว6ผมตายไปเลยครับตูมระเบิด <laughs> รุนแรง เนี่ยช่างเป็นค้อนเหล็กที่รุนแรงดีจริงๆ
You're good at this.
refresh กัน โหเจ้านี่ทำให้ refresh ฟรี แต่ว่าเรามาดูเจ้านี่กันดีกว่า โหได้ตัวเด็ดชอบมากเลยตัวเนี้ยเอามาก่อนเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็น
A good tactical choice.
Elemental ครับ เยี่ยมรวมทองได้ละ stat อย่างเยอะเลยทุกคน stat อย่างเยอะเลยอะเป็นร้อยอะ อามาเกดอนก็เป็น Elemental ครับ refresh ฟรี ไซโคลนอีกหนึ่งตัวเหรอ จริงๆมันก็ได้นะแต่ผมว่าบอร์ดเรามันก็โอเคอะ แต่ถ้าใช้ในเรื่องของการ cycle ผมโอเคอยู่นะ
That's what I would.
อยากรวมทอง <laughs> Little Rack มากๆเลยจริงๆมีโอกาสอยู่อาจจะเจอ ยังไม่เจอครับแต่ได้ตัวดี บัฟผมว่าเราไม่ควรเน้นไปที่ตัวเดียวละ <laughs> เราควรมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเสริมอีกทีหนึ่งก็ไอเดียนะ เพราะว่าไซโคลนมันน่าจะฆ่าใครก็ได้ละเราเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเจ๋งดีกว่า ถ้าได้เจ้านี่มาคือมันบวก12 12อ่ะมันแรงมากแล้วบวกกับ Little Rack ที่ buff ให้อีกอ่ะมันดีตรงนี้แหละ ผมเอาไว้นี่ไว้เพราะว่า ตาหน้าเราน่าจะซื้อเจ้านี่มาแล้วก็ขายโยนแล้วก็ดูว่า2ตัวเป็นอะไรอยากรวม Little Rack ครับมันเปลืองบอร์ดผม มันเปลืองพื้นที่ในบอร์ดมาก
I think you can win this thing.
ที่ผมกลัวคือพิษผมมากลัวพิษถ้าใครไม่มีพิษผมไม่กลัว เลย เนี่ยตี4ทีเนี่ยไส้ระเบิดแน่นอนครับไส้เคลื่อนแน่ครับเจออย่างนี้ ได้เป็น Elemental เพิ่มพ่น เละ สวยงาม เจอทีมไพเรตอย่างนั้นเหรอ
You're good at this.
แอบกลัวนะ ไซโคลนคู่ ไม่ใช่คำตอบที่ผมต้องการเท่าไหร่ ไม่เอาดีกว่า ตัวนี้ทำ6ดาวทำให้เป็นสีทองหาดาวสูงได้ เริ่มไม่เจอแล้วเริ่มไม่เจอตามที่เราต้องการแล้วเริ่มกลับสู่สภาพความเป็นจริงอะ เอามา cycle หน่อยแล้วกันนะ
A good tactical choice.
เอามา cycle ตัวไหน stat ดีกว่า6 7เหรอ
Can't you see?
ไม่ โอเค เตรียมไส้เคลื่อนได้เจอไซโคน <laughs> cracking ไซโคนไซโคนเปี้ยงป้างที่แบบ พร้อมจะกระแทกสุดๆเลยเนี่ยเจ้าเนี่ย แต่เจ้านี่ก็ทำ damage มาไม่น้อยเหมือนกันนะ20 20ตัวแตกเลยแต่ผมทำมากกว่าหน่อยแต่ผมก็กลัวไง ตาหน้าผมจะมีตัวนี้ให้ cycle อยู่ cycle เปลี่ยนนั่นนู่นนี่นั่นอยากได้ Little Rack จริงๆอะแหละถ้ารวมทองได้ Little Rack นี่ stat สูงมากเลยนะเป็นสีทองที่แบบ stat เยอะอะ เท่าไหร่อะรวมกันก็80กว่าโอ้โห87นะ87โอ้โห
Let's see if you can stay on top.
หมายถึงพลังโจมตี87นะสุดยอดเลยขอตีก่อนไม่ไงอย่าไปตีพิษเขาก็พอละตีตัวอื่นให้มันเน่าๆไปก่อนแล้วค่อยไปขยี้พิษเขาอย่างนั้นจะ happy มาก รู้เรื่องเลยครับ ชนะแล้ว โอ้โห สุดยอด จินนี่ได้จินนี่สองตัวมาตอนนั้นอะแล้วก็ตุ้ม กลายเป็น team อเลเมนทัลไส้เลื่อนเลยครับ สุดยอดจริงๆ รุนแรงมาก happy สุดๆครับ ใช้ได้
Nice work out there.
13 ตา จบ
Keep up the pressure.
<laughs> เป็นยังไงบ้าง นี่เอาตรงๆนะ ผมไม่ค่อยได้เล่น Shadow Walk เท่าไหร่ แต่พอเล่นแล้วก็ มันทำทองง่ายดี แต่เกมนั้นนะถ้าอยากจะเล่น Shadow Walk ให้ได้ดีนะครับ จะต้องมีตัวโทเค็น ให้เราเลือกเล่นด้วย ถ้าเรามีปุ๊บมันโอเคไง ถ้าเกมนั้นไม่มีโทเค็นอ่ะ ผมรู้สึกว่า Shadow Walk ถ้ามันเล่นในเรื่องของการ buff ก็ อย่างน้อยควรจะมี Murloc ถ้าไม่มีผมว่ามันไม่น่าเล่นเท่าไหร่ ไม่ Murloc ก็ Pirate แต่มันก็ยัง weak อยู่ดีอ่ะ อย่างเงี้ยกำลังดี เจ๋งๆแบบเนี้ยกำลังได้เลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมารูปแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็อาจจะคิดประมาณนี้เหมือนกัน ก็พอละ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้ ผมมาซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม